อะไรครับผม วันนี้ปื้มกินอะไรครับ
เอามังกร
แก้วมังกร อ่า เปิดเลยครับ เป็นยังไงครับ อร่อยไหมครับ โอ้ยอร่อยมากเลยครับผม โอ้โห แก้วมังกรอร่อยมากเลยนะครับ
โอ้
ไหนครับ เปิดนะครับ สรุปจะกินได้หรือเปล่านะครับ แก้วมังกรนะครับ โอ้โห โอ้อร่อยมากเลยครับ อ่า เปิดแล้วครับ อ่า ดูนะครับ ลองชิมเลยหวานไหมครับ
กูกลิ่นขึ้นเลยอ่ะ
อ่า อร่อยไหมล่ะ
เอาเม็ดออกก่อน
อืมออกไม่ได้เขากินทั้งเม็ดเลย เร็วๆลองเร็ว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 อร่อยไหมครับผม
เม็ดมันมันจะไปเกาะ
อร่อยอร่อยไหมครับผมออออร่อยไหมครับผม
<laughs>
เร็วๆอร่อยไหมครับ อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไงแก้วมังกรนะครับ อร่อยไหม รสชาติเป็นไง เปรี้ยวหวาน เป็นยังไง
มันรู้สึกหวาน
รู้สึกหวานนะครับ อร่อยมากนะเนี่ยบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วชิมแล้วบ๊ายบายนะครับผม
ว่า